พ่อจ๋าอย่าเพิ่งยอมแพ้นะ แม่ท้องเดี๋ยวอารมณ์ดี เดี๋ยวอารมณ์ร้าย เป็นเรื่องปกติค่ะ มาดูสาเหตุที่อารมณ์แปรปรวนกันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้แม่ท้องคลอดง่ายคลอดไว ไม่เจ็บไม่จนนะคะในช่วงตั้งครรภ์เป็นเรื่องปกติที่แม่ท้องจะอารมณ์แปรปรวนได้ง่าย เพราะร่างกายแม่ท้องมีการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนและรูปร่างของตัวเอง มาดูสาเหตุต่างๆที่ทำให้แม่ท้องอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายกันค่ะ หนึ่ง ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลง ร่างกายของคุณแม่ต้องปรับเปลี่ยนเพื่อลูกน้อยในครรภ์ จึงทำให้มีอาการแพ้ท้อง ปวดเมื่อยตามส่วนต่างๆ และผิวหนังที่เปลี่ยนไปค่ะ จึงทำให้แม่ท้องมีอาการหงุดหงิด ฉุนเฉียวในบางครั้ง แบบนี้คุณพ่อต้องเข้าใจคุณแม่ให้มากๆนะคะ สอง ความอ่อนเพลีย เมื่อแม่ท้องเข้าสู่ช่วงของการตั้งครรภ์ จึงทำให้เกิดความกังวลและความเครียดในเรื่องต่างๆ ส่งผลให้นอนหลับได้น้อยและยากขึ้นในบางครั้งค่ะ อาการอ่อนเพลียจากการนอนพักผ่อนน้อย จึงทำให้มีผลต่ออารมณ์ที่แปรปรวนนั่นเองค่ะ สาม อารมณ์ของแม่มีผลต่อลูก เนื่องจากแม่และลูกมีความสัมพันธ์กันทางด้านอารมณ์ค่ะ ถ้าลูกมีสุขภาพที่ดี ดิ้นเก่ง นั่นเป็นผลมาจากแม่กำลังมีความสุข และผลิตสารเอนโดรฟินส่งผ่านให้ลูก ทำให้มีอารมณ์ที่ดีและลำเลียงสารอาหารได้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ สี่ การเลือกรับประทานอาหาร ในช่วงตั้งครรภ์แม่ท้องต้องระมัดระวังการทานอาหารเป็นพิเศษค่ะ เพราะอาหารที่อาจทำให้แม่ท้องมีอาการท้องแข็งหรือท้องเสีย เช่น ของเผ็ด ของกึ่งสุกกึ่งดิบ อาหารย่อยยาก ก็จะทำให้แม่ไม่สบายตัว และมีอาการหงุดหงิดได้ค่ะ ควรทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์ย่อยง่าย เพื่อสุขภาพในครรภ์นะคะสำหรับแม่ท้องที่กำลังอยู่ในช่วงอาการแปรปรวน วิธีที่สามารถดูแลตัวเองได้ดีที่สุด คือการพักผ่อนร่างกาย และหากิจกรรมผ่อนคลายทำ เช่น ดูหนังฟังเพลง หรือดื่มน้ำผลไม้สดเย็นๆ ก็จะช่วยให้ใจเย็นลงได้ค่ะ แม่เฝ้ารอเจอหน้าลูกในทุกๆวินาทีที่อุ้มท้อง
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย